LT Vision Lao-Thai News.
โครงการทางด่วนเชื่อมนครหลวงเวียงจันทน์และวังเวียงก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์กว่า70%แล้ว บริษัทผู้รับเหมาโครงการก่อสร้างทางด่วนเชื่อมนครหลวงเวียงจันทน์และวังเวียง เปิดเผยว่าปัจจุบันโครงการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วกว่า70%และคาดว่าจะมีพิธีส่งมอบพร้อมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการได้ในวันที่ 2 ธันวาคมที่จะถึงนี้ ซึ่งตรงกับวันชาติของประเทศลาว โดยโครงการดังกล่าวมีมูลค่าก่อสร้างราว 1.2 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ มีระยะทางกว่า 113 กิโลเมตร ซึ่งจะทำให้การเดินทางระหว่างนครหลวงเวียงจันทน์และวังเวียง ใช้เวลาลดลงจาก 2-3 ชั่วโมงเป็น 1 ชั่วโมงครึ่ง ทั้งนี้ทางด่วนดังกล่าวเป็นโครงการแรกของโครงการก่อสร้างทางด่วนเชื่อมนครหลวงเวียงจันทน์และบ่อเต็น ซึ่งจีนและสปป.ลาว ลงนามในสัญญาร่วมทุนก่อสร้างเมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2560 ที่ผ่านมา
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย.